มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตุ๊ก-บ๊วยกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้ง ถึงแม้ว่าจะยุติหน้าที่สามีภรรยาลงไปหลายปีแล้วก็ตามนะคะ แต่นักแสดงหนุ่มบ๊วย เชษฐวุธ วัชรคุณ กับอดีตภรรยาสาวตุ๊กชนกวนันท์รักชีพ ก็ยังคงทำหน้าที่คุณพ่อแล้วก็คุณแม่และคอยเติมเต็มให้กับลูกๆ ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ อย่างล่าสุดค่ะตุ๊กแล้วก็บ๊วยได้แท็กทีมรวมตัวกันอีกครั้งเพื่อจัดงานฉลองวันคล้ายวันเกิดให้กับลูกชายคนเล็กน้องภูมิ โดยบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นของคนในครอบครัวนะคะจนกลายเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักทำเอาแฟนๆเข้าไปกดไลค์กันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ครอบครัวกลับมาอบอุ่นอีกครั้งนะคะ สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดน้องภูมิด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ